เอามาดูในหัวข้อนี้ครับ27นะครับ เศษเท่าไหร่นะครับ2ส่วน3นะครับในหัวข้อนี้เพราะเรารู้อยู่แล้วว่า ถ้ามันเป็นตัว27นะครับ27ทำไมครับเศษ1ส่วน3อันนี้คืออะไรนะครับคือการถอนรากถูกไหมครับ แล้วเราดึงตัว2ออกไปเป็นตัวคูณนะครับเป็นตัวยกกำลังนะครับ เพราะว่าเวลาคูณเข้าไปก็ได้เศษ2ส่วน3ใช่ไหมครับเราดึงออกมาเป็นตัวยกกำลังซะแสดงว่าเราหารากของอะไรนะครับตรงนี้ หารากของ รากที่3ของ27ซะก่อนแล้วก็ค่อยมายกกำลัง2ถูกไหมครับ หาได้ทันทีเลยนะครับรากที่3ของ27 27เกิดจากอะไรนะครับ3คูณ3คูณ3ใช่ไหมครับ3 3 9 9 3 27ทั้งหมดยกกำลังเศษ1ส่วน3นะครับ แล้วก็ตรงนี้ทำไมนะครับยกกำลัง2เห็นกันชัดๆนะครับอันนี้ ถอนรากก็เหมือนกับใช้เครื่องหมาย square root นะครับคล้ายๆกันนะครับ ก็เหมือนเป็นวิธีเดียวกันแต่อันนี้เขียนวิธีเขียนอีกแบบหนึ่งนะครับก็จะได้เป็น3ออกมานะครับ ที่เหลือยกกำลังเท่าไหร่นะครับ ยกกำลัง2ตอบว่าเอา3ยกกำลัง2ได้เท่าไหร่นะครับได้9โอเคไหม ไม่ยากนะครับ มาดูในข้อนี้นะครับอันตัวต่อไป8เศษ4ส่วน3นะครับ8เศษ4ส่วน3เรามาดูปุ๊บดูส่วนข้างล่างเลยนั่นคือการถอนรากถูกไหมครับ8ยกกำลังเศษ1ส่วน3อันนี้คือถอนรากที่3ของ8ใช่ไหมครับดึง4ออกไปเป็นตัวยกกำลังซะนะครับเห็นไหมครับ ใช่ไหมครับพอเอา4คูณเข้ามาก็เป็น4ส่วน3เราดึงออกไปก็กลายเป็นยกกำลัง4ถูกไหมครับเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเราก็ถอดรากที่3ของ8ก่อนนะครับ8เกิดจากอะไรครับ8เกิดจากอะไรครับ2คูณ2คูณ2ใช่ไหมครับ ทั้งหมดยกกำลังเศษ1ส่วน3ถูกไหมครับ แล้วก็ อันนี้ ข้างนอกเหมือนตะกี้ยกกำลัง4ใช่ไหมครับมี3ตัวถอดออกมา1ตัวก็เหลือ2นะครับข้างในก็ทำเสร็จเหลือข้างนอกที่ยังไม่เสร็จก็คือยกกำลัง4ใช่ไหมครับ2ยกกำลัง4คืออะไรครับ2ยกกำลัง4คือ2คูณกันกี่ตัว4ตัว1 2 3 4 2 2 4 4 2 8 8 2 16นะครับตอบเป็น16โอเคไหมครับไม่ยากเนาะ มาดูในหัวข้อนี้ครับ25เศษ3ส่วน2เห็นไหมครับ25เศษ3ส่วน2พอมาถึงปุ๊บเราดูเลย25ทำไมนะครับเศษ3ส่วน2เรามาดูข้างล่างก่อนเส้นเศษ3ส่วน2ส่วน2ก็คือ1ส่วน2ถูกไหมครับ1ส่วน2คือหารากที่2ถูกไหมครับ25ทำไมครับเศษ1ส่วน2นะครับตัวข้างบนเราดึงออกไปเป็นยกกำลัง นะครับ ใช่ไหมครับมาถึงปุ๊บ25เศษ1ส่วน2 25เกิดจากอะไร5คูณ5ได้25ไหม25ถอดรากที่2ได้ไหมได้นะครับ อันนี้ยกข้างนอกออกมาก็เป็นกำลัง3ถูกไหมครับ25คือ5คูณ5ถูกไหมครับเดี๋ยวเรา ถอดรากออกมามี2ตัวเอาออกมาได้กี่ตัว1ตัวถอดรากที่2ก็ออกมาตัวหนึ่งถูกไหมครับ ก็เหลือ5 5ตรงนี้เรียบร้อยไปแล้วก็เหลืออีกอันเดียวก็คือยกกำลัง3ครับ5ยกกำลัง3คืออะไร คือ5คูณ5คูณ5เท่ากับเท่าไหร่ครับ5 5 25 25 5เท่าไหร่ครับ125ใช่ไหม ไม่ยากนะครับข้อนี้ เอาในข้อนี้นะครับเรามาดู81นะครับ81อะไรนะครับเศษ3ส่วน4พอเราเห็นงี้ปุ๊บนะจากประสบการณ์ข้อที่ผ่านมาเรารู้ทันทีว่าเขาให้หารากเท่าไหร่ครับ รากที่4ถูกไหมครับก็คือเศษ1ส่วน4นะครับก็คือ81เศษ1ส่วน4ส่วน3นั้นทำไมครับเราชักออกไปด้านนอก เห็นไหมครับ ไม่ยากเนาะ คราวนี้เรามาดูว่า81นะเกิดจากอะไร81เกิดจากอะไรฮะ3 3 1 3 3 2 6 7 8 3 7 21 3หาได้อีกไหม3 9 27เนาะ แยกตัวประกอบก่อน3 3 9เห็นไหมครับคือ3คูณกันกี่ตัวนะครับ4ตัวนะครับ3คูณกัน4ตัวนะครับวงเล็บ3คูณกัน4ตัว1 2 3 4คูณกันเสริมคูณ4ตัวได้81เห็นไหมครับ ถอดรากเท่าไหร่นะครับถอดรากที่4แล้วทั้งหมดทำไมครับยกกำลัง3เห็นไหมครับทำไปทีแต่ละขั้นตอน นะครับตรงนี้เรา ถอดรากมี4ตัวอันนี้ถอดรากที่4มี4ตัวถอดรากมาได้1ตัวก็คือ3นะครับตรงนี้เรียบร้อยไปแล้วนะครับเหลืออะไรครับเหลือยกกำลัง3ด้านนอกเราก็เขียนไว้ นะครับ3ยกกำลัง3คืออะไร คือ3คูณ3คูณ3กี่ตัวครับ3ตัวใช่ไหมครับ3 3 9 9 3 27นะฮะ ง่ายๆเลย นะครับทำเป็นขั้นตอนเหมือนเดิมไม่มีอะไรแตกต่าง เห็นไหมครับ